เรือบินครับเรือบิน <laughs> รุ่นนี้ทำฝังครับ
เฮ้ยได้ยกได้อยู่ยกได้อยู่ ยกได้ยกได้
ยกมดนะนี่
ฮะ
ต้องยกมดเลย
ยกหมดเลยได้ยกได้ ยกได้พี่ พักเครื่องอยู่
ว่าถ้าไม่ออกมันก็ไม่ออกออกไม่ได้
เอายาวเลยนะ
ไม่ลุกเท่าไหร่แล้วค่อยๆลง
มันตั้งรักมันไถไม่ต้องดันน้ำไปตัดเลย แล้วไปฝั่ง
เอาแซม
อ๋อครับ ดันทิศทางหน้าไปเอาเอาดินเนี่ยเนาะ กั้นไว้ว่า
เอา พอพอ ยกดำเลย
ให้มันเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันดันฝั่งนี้
ยกดำน้อยนึงไอ้ดินมันเหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดำดำดันฝั่งนี้นะ
ดำดันฝั่งนี้ดันฝั่งนี้ บอกดิเรือบินเป็นยังไง
โอ้เรือบินแย่มากเลยครับเรือบินแย่เลยครับ ช่วงนี้เรือบินแย่ครับ
เอ้า พอพอ
ถอยหลังได้ไหมถอยหลัง
พอพอ เสียงโบเขาออกซะด้วยนะ พอพอพอ ถอยหลังถอยหลัง พอ
ถอยถอยดำดำ
โอ้ดำ เดินหน้าดันอีกรอบนึง เอา
หนามันจมนี่ดึงหนามาแล้ว
อีกรอบนึงอีกรอบนึงน่าจะขึ้นแล้วนะเราลองอีกตั้งรอบดู
ปาก
ตกแล้วเนี่ย
ขึ้นมาปากแล้ว
ว้าวดึงหน้าดึงหน้า
ดำ แต่กระแรกเลยแท้ไอ้นาจมแล้วดิ นาจมหมดแล้ว
เซฟอะไรกันชนใหม่มาเซฟ
เออ
เดี๋ยวไปใส่กันชนใหม่มา
สัมภาษณ์หน่อยครับ
ยกดำ
คุณจะเอาให้จำนี่เลยเหรอ
หวานจ้อยไม่จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงเอาหนาจม
นั่นเลยไหม
พอไหมเรือยาวเลย
เอาเราเลย
หนาเทียม
พอแล้วแค่นั้นแหละ ไปสัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์
ไหนเออภายใต้แว่นตาเนี่ยคุณคิดอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวก่อน
ที่ที่ลากมา ได้เอาที่ลากมาไหม
โอ้พ่อมันเหลือคู่เลย ว่าแล้ว บอกแล้ว เดี๋ยวเอามากิน
ก็ก็กันชนอ่ะมา
แม่ต้องเรือเห็นหน้าไม่ได้เราจะลงแต่น้ำเนาะ
ก็กันชนนะครับมาครับ
กันชนเลดก็ไม่เห็นมาวะวันนี้นะ กันชนเลดมาวันไหน
น่าจะมาวันนี้นะพูดถึง
อยากให้มาวันนี้นะ
<laughs> มาจะได้ดึงออกซะเร็วๆไป
เห็นหน้าไม่ได้เราจะลงแต่น้ำเลย
โอ้ไม่เหลือแล้ว ก็รู้อยู่ตัวเรือบินเนาะ
หน้าที่มันใส่
เอาเอา เฮ้ย โอ้โอ้
หน้ามันติด ด้านนะครับ